นี่ค่ะขนมจีนแม่มาลาแล้วค่ะ นี่ไงนี่เพื่อนเพื่อน นะคะ เพื่อนเป้ยค่ะป๊อปบ้านโป่งในจอหน้ากากสิ โอ้โหย
ครับ
ติดตามชมเลยนะคะ ดูได้นะคะ ถ้าอยากจะมาทานขนมจีนแม่มาลา มาที่
ยอดนะ
มาที่ไหนคะ
มาที่ตลาดเท่งครับนครนายกนะครับ
จะมีวันไหนคะมีวันไหน
จะมีศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะแต่ว่าขนมจีนตอนนี้เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับแต่ว่าตลาดเปิดสามวันนะศุกร์เสาร์อาทิตย์
ได้ข่าวว่าจะมีมหกรรมนะฮะอ่าคือหมายความว่า
อ๋อครบรอบครบรอบสามปีฮะครบรอบสาม
เอ่อ ครบรอบนะวันวันไหนครับวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่วันที่ต้องเดี๋ยวต้องไปดูวันที่อีกทีนะฮะ
วันได้ข่าวว่าเป็นวันเดือนธันวานะคะ
ธันวาวันที่ยี่สิบกว่าใช่ไหม
ค่ะวันที่สิบเอ็ดกับสิบสองประมาณนี้ค่ะนะคะ มาดูการคอนเสิร์ตของพี่เท่งนะฮะเท่งเถิดเทิงแล้วก็มี นักร้องนักแสดงตลกมากมายเลยนะคะที่ตลาดเท่งวินเทจนะคะ
ที่ขาดไม่ได้เลยนะที่ขาดไม่ได้นะต้องมากินขนมจีนแม่มาลานะครับ
คือ คือ ใช่ค่ะอ่าค่ะ
อ่าแล้วก็ส้มตำด้วยนะฮะ
ค่ะ
ตำ
ไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ยคะ
ไก่ทอด
ไก่ทอดของอะไรของน้องใครคะ
นะ
ของของเดน้องใครคะเดมี่ป่ะ
น้องเด เดมี่ครับไก่
อ่าร้านของเดมี่นะคะ
อ่านี่ดูก่อนดูก่อน
อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราพาเที่ยวที่ร้านเดมี่ด้วยนะคะอ่าเรามาดูก่อน
ดูไหมเนี่ยฮะ
เราเปิดกล้องตรงไหนอีกที เปิดกล้องหน้าข้างหลัง
stop ก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ทำงาน
วิดีโอวิ่งยัง
ไอ้นี่ไลฟ์สดหรือวิดีโอเนี่ย
วิดีโอวิดีโอ ค่ะเรามาดูกันค่ะ
เปิดแล้วเหรอเปิดอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยว เอ้ยไอ้กล้องกล้องหลังอยู่ไหนกดกดกล้องหลังให้หน่อยดิ กดกล้องหลังกล้องหลังกล้องหน้ากล้องหน้า
มันไม่มี
กดดิ
เออทำไมไม่มีวะ
เดี๋ยวมันต้องหยุด
ต้องหยุดก่อน